สวัสดีแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้ก็ มาพบกับ ท่านผู้ชมนะฮะทางบ้านแล้วก็แฟนคลับอธิบายเอกวาล วันนี้ เป็นเรื่องของ เกียร์ออโต้ตอนที่2นะฮะ ก็คือมันจะแบ่งทั้ง solid และ liquid นะฮะถ้าแบ่งกันง่ายๆ solid ก็คือเป็นเกียร์สายพานนะฮะ แต่เกียร์สายพานที่เป็น liquid ก็มีนะ เป็นในรถเก๋งมิตซู อยู่หลายรุ่นนะฮะที่เป็นสายพานเหล็กนะฮะแล้วไปแช่อยู่ในน้ำมัน แล้วก็มี governor นะฮะแล้วก็มีพูเล่ ที่ปรับบีบ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เปลี่ยนอัตราทดได้นะฮะ หลายท่านบอกเอ้าแล้ว liquid กับ solid มันต่างกันตรงไหน liquid ก็คือน้ำมันไฮดรอลิกเรานี่แหละ คือมีน้ำมันไฮดรอลิกเพื่อการหล่อเลี้ยง ในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง คือตัวสายพานของเกียร์รถยนต์เนี่ย เป็นเกียร์อะไร CVTT อะไรสักอย่างหนึ่งผมอธิบายไม่ได้นะฮะ ก็คือมันเป็นชื่อทางระบบของเขานะฮะ แล้วตัวเนี้ยจะเป็นสายพานเหล็ก เป็นแผ่นเหล็กเป็น ซอยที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 แล้วก็ ม้วนเข้ากัน ผมไปเห็นที่เยอรมันอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว ตัวระบบเนี่ยนะฮะตอนที่ก่อนที่เขาจะเอามาใช้งานจริงนะฮะเคยเห็นที่เยอรมันอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เห็นทางมิตซูออกมาใช้ นะฮะ คือระบบมันก็เป็นระบบของมันนะฮะ แล้วมันก็จะบีบอัด นะฮะ แต่ว่าไฮดรอลิกที่ ตั้งแต่เดิมเลยเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ เป็นน้ำมันฉีดเข้าไป จะมีไอ้ คือทั้งสองระบบเนี่ย จะต้องมีเขาเรียกไอ้อะไรอะลูกฟักทองนะฮะ เป็นคลัสน้ำมันนะฮะ คือคลัสน้ำมันแล้วเขาเรียก torque converter มั้งฮะตัวนั้น คือคลัสน้ำมันเนี่ยมันจะมี เหมือนเราเอาพัดลมสองตัว มาเป่าใส่กัน นะฮะ เดี๋ยวผมเอาพัดลมมาให้ดู แป๊บหนึ่ง จัดองค์ประกอบได้ยอดเยี่ยม เนี่ยนะฮะ นี่คือคลัส อ้าวทำไมไม่หมุน ต้องแรงกว่านี้อีกเหรอ หมุนไหม ต้องแรงมากเลยฮะ ต้องแรงมากๆฮะไม่หมุน เดี๋ยวทางนี้ เห็นไหมฮะ นี่คือไฮดรอลิก เป็น torque converter นะฮะ เห็นนะฮะ เป็นคลัตช์นะฮะ เป็นลูกฟักทองนะฮะตัวนั้น คือสมมุติลูกฟักทองตัวนี้ เป็นน้ำมันแล้วเป็นระบบปิดทั้งหมดนะฮะ แล้วก็อัดเข้าไป ก็คือมันก็จะเป็นคลัตช์ไฮดรอลิกนะฮะ คือเอาตัวของลมเนี่ย ก็คือลมมันก็จะถ่ายเทได้ทั้งหมด มันจะไม่มีระบบปิดได้นะฮะ ลมก็คือ pneumatic นะฮะ น้ำมันไฮดรอลิกก็คือ liquid นะฮะ fluid นะฮะ แต่ว่า ตัวลูกฟักทองตัวเนี้ยที่เป็นคลัตช์เนี่ยมันจะ เป็นระบบปิดทั้งหมดเลยนะ แล้วมันก็จะ ทำน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ย ให้หมุนนะฮะ โดยการใช้พัดลมเป่าที่ผมบอกนะฮะ แต่ว่าเวลากระชากอะไรต่างๆเนี่ย มันจะทำให้นิ่ม นะฮะ ตัวเนี้ย มันก็เลยทำให้รถเก๋งนิ่มนะฮะ สังเกตไหมฮะ เวลารถเกียร์ AT เนี่ย มอเตอร์ไซค์ AT เนี่ย ทำไมไอ้อะไรขูดชามไล่เม็ดอ่ะ ของแจ๊สสปุกนิกอ่ะ <laughs> ผม คือมันเป็น governor ฮะ คือคุณจะขูดชามไล่เม็ดเพื่อ อะไรอ่ะ ให้มัน governor มันบีบเร็วอ่ะ ให้มันปุ๊บปุ๊บให้แรงลูกปืนที่มันขยายอ่ะ มันพึบ นะฮะ มันก็เลยทำให้ต้องขูดชามไล่เม็ด ว่าเอ้ยเม็ดขนาดเนี้ย พอแรงเหวี่ยง มันจะต้องมีอัตราทดที่เร็วกว่าเดิม พอกำลังเครื่องมาขนาดเนี้ย คุณต้องขูดชามไล่เม็ดกำลังเครื่องกำลังถึง โอ้ชัก5ชัก6ชัก10ชัก100ฝาสูบกระจาย <laughs> นะฮะ แต่คลัตช์น้ำมันไม่ใช่ฮะคลัตช์น้ำมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือคลัตช์ <laughs> เกียร์ไฮดรอลิกเนี่ยจะต้องมีคลัตช์น้ำมันนะฮะ ที่เขาเรียกไอ้ตัว torque converter หรือเปล่า ผมอาจจะเรียกผิดนะฮะ ต้องไปหาดู แหมเวลาเรียกผิดนี่ <laughs> โดนคอมเมนต์กระจายเลย <laughs> เหมือนคลิปนั้นแบบดังอ่ะ มีชื่อเสียงนะฮะ ผมไปเห็นคลิปหนึ่ง เขาไปเที่ยวที่ประเทศลาว เขาไปดูคนลาวร่อนทองอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเวลาเขาจะเอาน้ำยาไปล่อให้ทองมันออกมาเนี่ย เขาเรียกไอ้น้ำยาตัวนั้นคือน้ำยาตะกั่ว แต่ที่ไหนได้มันคือประหลอด น้ำประหลอดเนี่ยน้ำประสานประหลอดเนี่ยเอาน้ำประหลอดไปล่อทอง <laughs> คนนั้นไปเรียกตะกั่วโอ้โหคอมเมนต์นี่กระจายเลยฮะ ปิดกันแทบไม่ทันอ่ะ นะฮะ เสื้อผ้าอะไรไม่เกี่ยวกับบริษัทอะไรทั้งสิ้นนะ <laughs> ผมเป็นนักประดิษฐ์นะฮะผมก็หาเสื้อช็อปบ้านๆมาใส่นะฮะพยายามจะไม่ให้มีชื่อ ของบริษัทเขานะ ก็เข้าเรื่องต่อเลยแล้วกัน ก็คือเป็น solid กับ liquid แล้วก็เป็น พูเล่บีบ แบบสายพานยางกับพูเล่บีบแบบสายพานเหล็กแช่ในน้ำมันนะฮะ ก็เป็น เกียร์ออโต้น้ำมันนะฮะ แต่เกียร์ออโต้น้ำมันจริงๆที่ใช้แบบดีๆเลยนะ มันจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกฉีดเข้าไปเลยนะฮะตามรูของมันแต่ตรงนั้นโอ้โหเปิดออกมานี่ยังกับ คือเห็นแล้วรังผึ้งอะอะไรไม่ใช่รังปลวกอะ เปิดเข้าไปนี่ผม คืออะไรที่มันพลาดนิดเดียวอะ มันจะฝีดมันจะ เหมือนคุณแยกไอเนี่ย ไออะไรนะ แม่แรงอะ แล้วคุณไปเปิดเวลาคุณเอารถลงใช่ไหมแม่แรงเก่าๆมันจะเป็นไฮดรอลิก จะแค่ก็ได้ แล้วพอมันรั่วหรือว่ามันฝีดอ่ะ มันก็วู คือตัวเนี้ยพอมันเก่าแล้วโอกาสมันรั่วสูงมันไม่ใช่แมคโครนะ ถึงแมคโครมันรั่วได้มันก็ยังตักดินได้อ่ะ นึกออกไหม ก็ไปไล่หาก็ยังตักดินได้แต่ตัวเนี้ยถ้ารั่วปุ๊บเนี่ยสับเกียร์ผิดนี่ เหลอเลยนะฮะ ดอยอ่างขาง เกียร์ออโต้น้ำมัน กับเกียร์ออโต้สายพานผมเรียกออโต้สายพาน เป็นสายพานยางนะ เป็น governor นะฮะเป็นเกียร์สายพานยางเรียกเกียร์ออโต้น้ำมันคือไฮดรอลิกนะฮะ เกียร์ออโต้น้ำมันเป็นรถเก๋ง ขึ้นสบาย นะฮะผมให้เป็นเบนซ์แล้วกัน นะฮะเป็นเกียร์ออโต้น้ำมันเบนซ์นะฮะ ขึ้นสบายมาก แต่ถ้าเป็น คลิก เป็นฟีโน่เป็นมีโอ เดี๋ยวนะฮะคลิกฟีโน่มีโอ พวกตระกูลเนี้ย ผมว่าขึ้นไม่ได้ สายพานจะร้อนหรือขาด หรือ governor มันจะไม่เหวี่ยง นึกออกไหมฮะ คือ governor มันต้องอาศัยแรงที่มันเหวี่ยง แล้วคุณก็จะไปยื้อมันขึ้นอ่ะ แล้วมันก็ไม่เหวี่ยงให้มันบีบให้มัน คือมันไม่สมดุล balance ว่างั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือสายพานจะน่าจะขาด เขาไม่ให้ขึ้นดอยอ่างขาง แต่เกียร์ออโต้น้ำมันดีนะ ดีนะ แต่ต้องยี่ห้อดีๆนะ ยี่ห้อฮีโน่ก็มี นะฮะเขาไม่ใช่เกียร์ออโต้คลัตช์นะฮะ ไอเขาไม่ใช้คลัตช์นะฮะคลัตช์แบบคลัตช์แห้งเนี่ย เขาใช้คลัตช์ที่ผมบอก ตัวพัดลมไฮดรอลิก นะฮะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะการสับเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยเกิดร้อนขึ้นมา หรือว่าถ้าไม่งั้นเขาเรียกว่า ร้อนเกินกำลังของคลัตช์ร้อนจนคลัตช์ไหม้จนลื่นแล้วรถถอยปุ๊บ นะฮะ คือต้องมองคนละอย่างนะ solid ก็คือของแข็ง liquid นะฮะ เกียร์ออโต้น้ำมัน ฝั่งนี้นะฮะ เกียร์ออโต้น้ำมันนะฮะ ผมไม่พูดถึงเกียร์ออโต้ของรถเก๋งมิตซูนะ เกียร์ออโต้น้ำมันฝั่งนี้ของรถเบนซ์อะ เกียร์ออโต้ ผู้เล่บีบอัด governor Honda Click Honda Yamaha Mio ฝั่งนี้นะฮะ ถ้าขึ้นเขา ฝั่งนี้ขึ้นดี แต่ฝั่งนี้ขึ้นไม่ได้นะฮะ แต่ถ้า รถกระบะธรรมดาเนี่ย ขึ้นเขา แล้วคลัตช์ลื่นคลัตช์ไหม้ ไม่ดีฮะตัวนี้ดี ถ้าคุณเคยไป ที่ สวนสัตว์ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะฮะ สวนสัตว์เชียงใหม่ นะฮะเขาจะมี ที่ มีหลินหุ้ย มีช่วงหลินหุ้ยอ่ะ นะฮะมีหมีแพนด้า ถ้าไปเห็นคลิปหนึ่งหรือว่าเคยไปขึ้นรถของเขาเนี่ยจะเป็นไฮดรอลิกนะ น่าจะเป็นพวกตระกูลฮีโน่ เป็นรถยนต์เปิดหัวใช่ไหมฮะ แต่เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ไฮดรอลิก คลัตช์ไฮดรอลิก เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมันจะนิ่ม แล้วมันจะ สับเปลี่ยนคลัตช์แบบ คือคุณจะแม่นมากอ่ะ คุณจะไม่เกี่ยวกับ mechanic เลย นะฮะ ไม่เกี่ยวกับของแข็งไม่เกี่ยวกับ สับเกียร์สับไปสับมาเกียร์หักเกียร์พังน้ำหนักเกินนะฮะสับเกียร์ผิดเป็นเกียร์ว่าง ไม่ได้ short engine brake รถไหลลงเขาปึ้ง เดสมอลเล่ นะฮะ มันก็เลยเป็นไฮดรอลิกนะฮะก็คือเกียร์ออโต้ที่เป็นไฮดรอลิก จะดีมากๆถ้าขึ้นเขา แล้วไอ้ตัวนั้นมันทั้งขึ้นทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงที่เป็นสวนสัตว์ใน สวนสัตว์เชียงใหม่นะฮะไนท์ซาฟารี คือมันดีคนละอย่างนะ <laughs> มันไม่ใช่ว่าดี มันไม่ใช่ว่าดีแบบ คือมันดีมันต้องดีชั้นสูงเลย ก็คือเป็นไฮดรอลิก เกียร์ออโต้ไฮดรอลิกนะฮะ ประมาณนั้น คลัตช์มันสับเปลี่ยนแล้วมันจังหวะคลัตช์หรือว่าความร้อนมันเกิดความเสี่ยงสูง หรือว่าตรงช็อตไอเสียเนี่ย ก็คือใช้กำลังเครื่องยนต์เนี่ย ทำให้มันช่วยเบรก มันก็อาจจะไม่อยู่ก็ได้ แล้วคุณจังหวะพลาด แล้วเบรกช่วยเบรกไปเบรกมาเบรกร้อน เบรกตายฮะ เบรกแตก พอเบรกแตกไฮดรอลิกอะ ไฮดรอลิกใส่เกียร์ถอยหลังอยู่ ไฮดรอลิกช่วยได้ฮะ เกียร์ไฮดรอลิก เบรกแตกนะ แต่ต้องเป็นเกียร์ไฮดรอลิกที่แบบ รถดีๆอ่ะ รถฮีโน่ รถบรรทุกใหญ่นะฮะ ที่เขาใช้ไฮดรอลิก ใช้ในเกียร์นะ แล้วมันจะทนมาก แล้วมันจะถึก แล้วโอกาสช่องว่างคุณไม่มีเลย ช่องว่างของเกียร์ มันก็เลยดีกว่านะฮะ ก็เข้าใจรูปแบบของเกียร์ ออโต้นะฮะ คือใจของผมเนี่ย ผมอยาก เคยเห็นบ้าๆนะฝรั่งอยู่คนหนึ่งอะ เอาเกียร์ออโต้ รถยนต์ เครื่องยนต์น่าจะเป็นโตโยต้า EFI แล้วเกียร์เป็นเกียร์น้ำมัน แล้วก็มีลูกฟักทองมีเกียร์ออโต้ แล้วเอามาใส่ในมอเตอร์ไซค์แต่เป็นมอเตอร์ไซค์แบบทรงฮาร์เลย์นะ น่าจะเป็นแถวพัทยานะ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ใหญ่ๆอ่ะ แล้วเหมือนพวกไอ้อะไรอ่ะ Predator อ่ะนึกออกไหมทำมอเตอร์ไซค์แปลกขึ้นมาเหมือนเอา Predator ไปนั่งหรือว่า พวกบิ๊กไบค์แก๊งไบค์นะฮะ พวก biker แบบเซอร์ๆพวกฮาร์เลย์อ่ะ เขาก็จะใช้ตัวของ นี่แหละ ไฮดรอลิก เกียร์ไฮดรอลิก เกียร์ออโต้ไฮดรอลิก คือถ้าคุณจะแปลงตรงนั้นนะ เข้ามาใช้ในมอเตอร์ไซค์จริงๆนะ โอ้โห ผมว่าเยี่ยมยอดนะ มันคือเกียร์ออโต้ไฮดรอลิกเลย แต่มันยังไม่เคยเห็นมีค่ายไหนทำนะ เพราะว่าปกติผมก็เห็น X Max N Max หรือว่าไอ้พวก Big Scooter มันก็ไม่ทำอ่ะ คือมันไม่คุ้มฮะ ถ้าน้ำมันรั่วนี่ อยากเห็นนะฮะ อยากเห็นบ้าๆแบบ มอเตอร์ไซค์สายพานแปลกๆอ่ะ MV Agusta อะไรอ่ะ พวกสายพานมาพิเศษพิเศษอ่ะ KTM พวก Bimota อะไรอย่างเงี้ย คือ Bimota ผมก็ว่าสายพานเขาสุดยอดแล้วนะ คือมาแบบพิลึกพิลั่นนะไม่สนใจชาวบ้านอ่ะ swing arm หน้า นะฮะ ก็วันนี้เกียร์ออโต้ตอน2นะฮะ ก็เข้าใจตรงกันนะฮะ ในหลายๆมุมมองในหลายๆความคิด ก็จะทำให้ความรู้สนุกในสมองของท่านนะฮะ ไปลองกันได้นะ เกียร์ออโต้ของรถไอ้ รถเที่ยวสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีนะฮะ จะได้เข้าใจ สมองจะได้ฉลาดขึ้นนะฮะวันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ อย่าลืมกดแชร์นะครับ